ครับ สวัสดีครับจากร้าน Make Ra นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมระบบ Keyless Start นะครับผม ติดตั้งใน Ford Everest คันนี้นะครับผม ครับเรามาดูฟังก์ชันแรกครับเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินรถรถรถล็อกนะครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ เดินเข้าหารถครับผม รถจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัตินะครับสังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบนะครับผม อ่านะครับ รถคลายล็อกนะครับผม อ่า ต่อมานะครับผมจะเดินออกนอกรถนะครับ รถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับผม อ่ารถล็อกแล้วนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบนะครับผม ครับ ต่อมานะครับผมจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม กดสั่งสตาร์ทครับผม รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวที่ติดขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไฟ daytime นะครับผม นะครับ ต่อมานะครับผมจะดับนะครับผม ดับด้วยรีโมทนะครับ กดดับครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม ครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้ปุ่ม start กันนะครับผม กดครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็น เอ ซี ซี นะครับ กดครั้งที่สองเป็นไฟ on นะครับผม กดหนึ่งครั้งจะเป็นการดับนะครับผม วิธี start ครับ อย่าเบรกครับผม อย่าเบรกนะ กดปุ่ม start รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม สังเกตได้จากรอบนะครับผม อ่า วิธีการดับครับผม อย่าเบรก กดปุ่ม start รถดับแล้วนะครับ ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผม เรามาดูวิธีการใช้รีโมทในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม อ่า ตอนนี้รถสตาร์ทนะครับผม อ่า นะครับ เรามาดูที่ central lock ของรถนะครับผม นะครับ อันนี้กดล็อกครับผม กดล็อกแล้วไฟจะติดนะครับผม กดคลายล็อกครับผม นะครับ กดล็อกครับ กดคลายล็อกครับ ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากครับสำหรับมีผู้โดยสารนั่งมาด้วยนะครับผม แล้วคนขับสามารถลงทำธุระได้เลย โดยไม่ต้องดับรถนะครับตากแอร์เย็นได้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับผม ตอนนี้เรามาดูระบบความ safety ครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะโดยไม่ถูกวิธีนะครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับ ครับ เกิดการงัดแงะนะครับผม อ่า นะครับ รถจะเปิดได้นะครับ เรามาดูปุ่มสตาร์ทกันบ้างครับ นะครับ กดครั้งที่หนึ่งครับ ไฟไม่จ่าย ครั้งที่สองไฟก็ไม่จ่ายนะครับผม เหยียบเบรกครับผม กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ไซเรนจะทำงานนะครับผม นะครับ ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับผม ถ้าเราจะสตาร์ทรถนะครับผม เราต้องคลายล็อกที่ถูกวิธีนะครับ กดคลายล็อกครับผม เมื่อคลายล็อกแล้วเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย อ่า อันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผม อ่า ฟังก์ชันต่อมานะครับผม เรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายกันบ้างนะครับผม กดเปิดฝาท้ายครับผม นะครับ ฝาท้ายคันนี้ได้เปิดขึ้นแล้วนะครับผม คันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ อ่า ต่อมานะครับผม กดปิดครับผม สั่งการจากรีโมทได้เลยนะครับ ฝาท้ายได้ปิดแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม Keyless นะครับผม Push Start นะครับ ติดต่อได้ที่ร้าน Make Ra Shop ครับครับ